อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม GThapster นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเพลงคนมีเสน่ห์นะครับของ ป้างนครินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่เลยนะครับ ในการเปิดประเดิม เล่นเพลงในเกม G GThapster นะครับ เปิดประเดิมปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะนะครับ อ่ะลุยเลยครับ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก็ปิดเสียงเพลงนะครับ ไม่ให้โดนลิขสิทธิ์เนาะนะครับ ผมจะปฏิบัติอย่างนี้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ อ่ะลุยเลยครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงคนมีเสน่ห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิด ศักราชใหม่เลยนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เปิดประเดิมเล่นเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยนะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะเล่นเพลงอะไรนั้นนะครับ ก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็จะมาทยอยเล่น แต่ละเพลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ไว้เท่านี้กันเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ ก็เมื่อตอน ห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาผมก็ live stream ไปก็มีปัญหาหลุดอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะว่าที่ห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกกับเพื่อนๆไปหลายครั้งคือเน็ตบ้านผมอะมันไม่ค่อยแรงแล้วไลฟ์มันก็มีหลุดอะไรบ้างไงนะครับ ก็ถือว่าในคลิปนี้ผมก็อวยพร สวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วกันเนาะนะครับ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วกันเนาะนะครับ ก็ ใครที่จะเดินกำลังจะเดินทางกลับ บ้านเกิดหรือกลับอะไรอะกำลังจะกลับจากไปเที่ยวมาเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางกันปลอดภัยทุกคนแล้วกันเนาะนะครับ ก็ ขออวยพรสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ Happy New Year นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ